กว่าจะเป็นคันใหม่เอี่ยมในวันนี้ Santa Fe ต้องผ่านประสบการณ์มากมายแค่ไหน รุ่นแรก เอส เอ็ม ปี สองพัน ถึง สองพันหก รุ่น สอง ซี เอ็ม ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบสอง รุ่น สาม ดี เอ็ม ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด รุ่น สี่ ที เอ็ม ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม บนเส้นทางกว่า ยี่สิบห้า ปีของ เอส ยู วี ที่ทั่วโลกยอมรับ ผ่าน สี่ รุ่นจนถึง Santa Fe รุ่นที่ ห้า รุ่นล่าสุดที่ถือกำเนิดขึ้นจากบรรทัดฐานใหม่หมดที่เหนือทุกความคาดหมาย มากกว่าการขับขี่ที่ดี การตอบโจทย์การใช้งาน หรือความสามารถในการเป็นศูนย์กลางให้กับชีวิตครอบครัว ความปลอดภัยขั้นใหม่ รวมถึงรองรับวิถีการขับเคลื่อนเพื่ออนาคต All New Santa Fe รุ่นที่ ห้า วันนี้ที่ Headspace วิภาวดี และที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศค่ะ